สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jane Podcast วันนี้ผมอยากชวนคุยสิ่งที่ได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มีเทรนด์และเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรา เรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนเกินไป แต่ละข้อผมจะเล่าให้เข้าใจง่ายเหมือนคุยกับเพื่อน และจะช่วยให้คุณเตรียมตัว ปรับตัว และใช้ชีวิตได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ พลังงานสะอาด การทำงาน เศรษฐกิจเชิงประสบการณ์ การทำงานแบบไฮบริดที่มีประสิทธิภาพ สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ Soft Power และคอนเทนต์เฉพาะกลุ่ม เราจะพาไปพูดถึงข้อที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก เอ ไอ จะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่ตอบคำถามเหมือน ChatGPT แต่จะกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเราเหมือนมีเลขาส่วนตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ไม่เคยง่วง ไม่เคยลืมงาน และสามารถจัดการหลายอย่างให้เราได้พร้อมกัน ลองนึกภาพเช้าวันจันทร์ เอ ไอ ของคุณตื่นมาแล้วบอกว่า วันนี้คุณมีประชุม สาม นัด ผมจองตั๋วสำหรับทริปวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้ว และนี่คือสรุปข้อมูลจากรายงานที่ต้องส่งบ่ายนี้ ฟังเหมือนมีผู้ช่วยดูแลชีวิตเราแบบครบวงจรเลยใช่ไหมครับ ความพิเศษคือ เอ ไอ จะเรียนรู้พฤติกรรมและความชอบของเราเอง เช่น มันจะรู้ว่าเราชอบประชุมเวลาไหน ชอบสไตล์อีเมลแบบใด หรือแม้กระทั่งแนะนำโอกาสการลงทุน หรือการตัดสินใจเฉพาะตัวสำหรับเรา เหมือน เอ ไอ เป็นเพื่อนที่เข้าใจคุณทุกเรื่อง สำหรับเรื่องการเงิน เอ ไอ สามารถวิเคราะห์หุ้น สินทรัพย์ดิจิทัล หรือพอร์ตการลงทุนของเราแบบเรียลไทม์ บอกแนวโน้มตลาด และให้คำแนะนำเฉพาะตัว ทำให้ตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำขึ้น เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ไม่เคยเหนื่อย นอกจากเรื่องงานและเงิน เอ ไอ ยังช่วยวางแผนเรื่องการออกกำลังกาย สุขภาพ การเรียน หรือแม้กระทั่งวางแผนวันหยุด มันเหมือนมีเพื่อนผู้เชี่ยวชาญคอยเตือนคอยแนะนำตลอดเวลา ทำให้เรามีเวลามากขึ้นไปทำสิ่งที่รักจริง ๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เอ ไอ จะไม่มาแทนคน แต่จะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ฉลาดขึ้น และมีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่มีคุณค่า เราแค่ต้องเรียนรู้วิธีใช้งานมันให้เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่แค่ของเล่น
สิ่งที่ทำให้ เอ ไอ แตกต่างจากเครื่องมือทั่วไป คือความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลหลายแหล่งพร้อมกัน เช่น มันสามารถดูข่าวเศรษฐกิจล่าสุด วิเคราะห์แนวโน้มตลาดหุ้น ตรวจสอบการจองตั๋ว หรือค่าใช้จ่ายในบัญชีของเรา และสรุปเป็นข้อสรุปที่เข้าใจง่ายในไม่กี่วินาที ซึ่งเราจะใช้เวลาปกติหลายชั่วโมงถึงหลายวันในการทำงานเหล่านี้ได้เลย เอ ไอ ยังช่วยให้ชีวิตเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นในด้านเวลาและการวางแผน เช่น ถ้าเราต้องการเดินทางไปต่างประเทศ มันไม่ใช่แค่จองตั๋ว แต่สามารถจัดลำดับตารางการเดินทาง วางแผนค่าใช้จ่าย ประเมินสภาพอากาศ และแม้กระทั่งแนะนำร้านอาหาร หรือกิจกรรมที่ตรงกับความสนใจของเรา ทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่ราบรื่นและสนุกขึ้น นอกจากนี้ เอ ไอ ยังเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราตัดสินใจอย่างมีข้อมูลมากขึ้น เพราะมันสามารถสรุปข้อมูลจำนวนมหาศาล และแสดงให้เห็นความเสี่ยงและโอกาสอย่างชัดเจน ทำให้เราตัดสินใจเรื่องการลงทุน การทำงาน หรือชีวิตส่วนตัวได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องเดา หรือพึ่งความโชคเพียงอย่างเดียว สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ เอ ไอ จะช่วยให้เรามีเวลาสำหรับความคิดสร้างสรรค์ และสิ่งที่มีคุณค่า แทนที่จะเสียเวลาไปกับงานซ้ำๆ หรือการจัดการข้อมูลแบบเดิมๆ เราจะสามารถใช้เวลาไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ พัฒนาตัวเอง หรือทำโปรเจกต์ที่เรารักได้จริงๆ สุดท้าย เอ ไอ ไม่ได้มาแทนเรา แต่จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจเรา ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ฉลาดขึ้น และมีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่สำคัญ การรู้จักใช้ เอ ไอ ให้ถูกวิธี คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเติบโต และพร้อมรับมือกับอนาคตในปี สองพันยี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบหก เอ ไอ จะไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่ตอบคำถามเหมือน ChatGPT แต่จะกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเรา เหมือนมีเลขาส่วนตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ไม่เคยง่วง ไม่เคยลืมงาน และสามารถจัดการหลายอย่างให้เราได้พร้อมกัน ลองนึกภาพเช้าวันจันทร์ เอ ไอ ของคุณตื่นมาแล้ว บอกว่า วันนี้คุณมีประชุม สาม นัด ผมจองตั๋วสำหรับทริปวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้ว และนี่คือสรุปข้อมูลจากรายงานที่ต้องส่งบ่ายนี้ ฟังเหมือนมีผู้ช่วยดูแลชีวิตเราแบบครบวงจรเลยใช่ไหม ความพิเศษคือ เอ ไอ จะเรียนรู้พฤติกรรมและความชอบของเราเอง เช่น มันจะรู้ว่าชอบประชุมเวลาไหน ชอบสไตล์อีเมลแบบใด หรือแม้กระทั่งแนะนำโอกาสการลงทุน หรือการตัดสินใจเฉพาะตัวสำหรับเรา เหมือน เอ ไอ เป็นเพื่อนที่เข้าใจเรา สำหรับเรื่องการเงิน เอ ไอ สามารถวิเคราะห์หุ้น สินทรัพย์ดิจิทัล หรือพอร์ตการลงทุนของเราแบบ Real Time บอกแนวโน้มตลาด และให้คำแนะนำเฉพาะตัว ทำให้ตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำขึ้น เหมือนมีที่ปรึกษาส่วนตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้ยังช่วยวางแผนเรื่องการออกกำลังกาย สุขภาพ การเรียน หรือแม้กระทั่งวางแผนวันหยุด ทำให้เรามีเวลามากขึ้นไปทำสิ่งที่รัก เอ ไอ แตกต่างจากเครื่องมือทั่วไป เพราะมันสามารถเชื่อมโยงข้อมูลหลายแหล่งพร้อมกัน วิเคราะห์ และสรุปข้อมูลจำนวนมหาศาล ให้เราเห็นโอกาสและความเสี่ยงชัดเจน ทำให้ตัดสินใจได้มั่นใจและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งเรื่องงาน การเงิน และชีวิตส่วนตัว นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามีเวลามากขึ้นสำหรับความคิดสร้างสรรค์ และสิ่งที่มีคุณค่า แทนที่จะเสียเวลาไปกับงานซ้ำๆ หรือการจัดการข้อมูลแบบเดิมๆ เราจะสามารถใช้เวลาไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ พัฒนาตัวเอง หรือทำโปรเจกต์ที่เรารักได้จริง ๆ สุดท้าย เอ ไอ ไม่ได้มาแทนเรา แต่จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจเรา ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ฉลาดขึ้น และมีเวลามากขึ้นสำหรับสิ่งที่สำคัญ การรู้จักใช้ เอ ไอ ให้ถูกวิธี คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเติบโต และพร้อมรับมือกับอนาคตในปี สองพันยี่สิบหก ข้อ สี่ การทำงานแบบไฮบริดที่มีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก รูปแบบการทำงานแบบไฮบริดจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของหลายบริษัท การทำงานไม่ได้ถูกวัดด้วยจำนวนชั่วโมงที่อยู่ในออฟฟิศอีกต่อไป แต่จะเน้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง และประสิทธิภาพของงานมากกว่า พนักงานสามารถเลือกทำงานจากที่บ้านหรือที่สำนักงานตามความเหมาะสม แต่ยังคงเชื่อมต่อกับทีมผ่านเครื่องมือดิจิทัล เช่น แพลตฟอร์มประชุมออนไลน์ ระบบจัดการโปรเจกต์ และเครื่องมือสื่อสารแบบเรียลไทม์ทำให้รู้สึกเหมือนนั่งทำงานข้างกัน แม้อยู่คนละที่ การทำงานแบบไฮบริดไม่เพียงช่วยให้ชีวิตส่วนตัวและการทำงานสมดุลขึ้น แต่ยังลดเวลาเดินทาง ลดค่าใช้จ่าย และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การปรับตัวให้เข้ากับวิธีทำงานใหม่จำเป็นต้องมีวินัยและทักษะการจัดการเวลา เช่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การใช้เทคโนโลยีช่วยติดตามงาน และการสื่อสารอย่างโปร่งใสกับทีม บริษัทที่เข้าใจแนวทางนี้ และออกแบบระบบการทำงานที่ยืดหยุ่น จะมีความสามารถในการดึงดูด และรักษาพนักงานที่มีคุณภาพสูงได้มากขึ้น เพราะผู้คนเริ่มให้ความสำคัญกับความสมดุล ระหว่างชีวิตและงาน รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ การทำงานแบบไฮบริดจึงไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่เป็นวิธีสร้างประสิทธิภาพและความพึงพอใจของพนักงานไปพร้อมกัน สุดท้าย การเข้าใจและปรับตัวกับการทำงานแบบไฮบริดจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น ทำงานได้ผลจริง มีเวลาส่วนตัวเพียงพอ และพร้อมรับมือกับอนาคตของการทำงานในโลกยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ข้อ สี่ การทำงานแบบไฮบริดที่มีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก รูปแบบการทำงานแบบไฮบริดจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของหลายบริษัท การทำงานไม่ได้ถูกวัดด้วยจำนวนชั่วโมงที่อยู่ในออฟฟิศอีกต่อไป แต่จะเน้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง และประสิทธิภาพของงานมากกว่า พนักงานสามารถเลือกทำงานจากที่บ้าน หรือที่สำนักงานตามความเหมาะสม แต่ยังคงเชื่อมต่อกับทีมผ่านเครื่องมือดิจิทัล เช่น แพลตฟอร์มประชุมออนไลน์ ระบบจัดการโปรเจกต์ และเครื่องมือสื่อสารแบบเรียลไทม์ทำให้รู้สึกเหมือนนั่งทำงานข้างๆกัน แม้อยู่คนละที่ การทำงานแบบไฮบริดไม่เพียงช่วยให้ชีวิตส่วนตัวและการทำงานสมดุลขึ้น แต่ยังลดเวลาเดินทาง ลดค่าใช้จ่าย และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การปรับตัวให้เข้ากับวิธีทำงานใหม่จำเป็นต้องมีวินัย และทักษะการจัดการเวลา เช่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การใช้เทคโนโลยีช่วยติดตามงาน และการสื่อสารอย่างโปร่งใสกับทีม บริษัทที่เข้าใจแนวทางนี้ และออกแบบระบบการทำงานที่ยืดหยุ่น จะสามารถดึงดูดและรักษาพนักงานคุณภาพสูงได้มากขึ้น เพราะผู้คนเริ่มให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างชีวิตและงาน รวมถึงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ การทำงานแบบไฮบริดจึงไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่เป็นวิธีสร้างประสิทธิภาพและความพึงพอใจของพนักงานไปพร้อมกัน สุดท้าย การเข้าใจและปรับตัวกับการทำงานแบบไฮบริดจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น ทำงานได้ผลจริง มีเวลาส่วนตัวเพียงพอ และพร้อมรับมือกับอนาคตของการทำงานในโลกยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ
ข้อ ห้า สังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ หรือ Silver Economy ในปี สองพันยี่สิบหก สังคมสูงวัยจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญ ผู้สูงอายุจะไม่ใช่แค่ผู้รับบริการ แต่เป็นผู้บริโภคและผู้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจน สินค้าและบริการที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุจะเติบโตสูงมาก โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านสุขภาพ หรือ Health Tech ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุดูแลตัวเองจากที่บ้านได้ เช่น อุปกรณ์ตรวจวัดสุขภาพอัจฉริยะ แอปพลิเคชันติดตามยา หรือระบบช่วยเหลือด้านกิจวัตรประจำวัน แนวโน้มนี้ทำให้ธุรกิจต้องปรับตัวเพื่อออกแบบบริการที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุ ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และการสนับสนุนสุขภาพระยะยาว ผู้สูงอายุจะมีตัวเลือกในการใช้ชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้น สามารถเดินทาง ออกกำลังกาย หรือเข้าร่วมกิจกรรมสังคมได้ง่ายขึ้น และยังสามารถเชื่อมต่อกับครอบครัวและเพื่อนฝูง ผ่านเทคโนโลยี การพัฒนาสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ยังหมายถึงการสร้างระบบสนับสนุนด้านสาธารณสุข และชุมชนทำให้ผู้สูงอายุไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และมีชีวิตที่มีคุณค่า แนวคิดนี้ไม่เพียงช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตสูงขึ้น แต่ยังเป็นโอกาสทางธุรกิจและเศรษฐกิจ เพราะตลาดสินค้าและบริการเฉพาะกลุ่มนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว สรุปแล้ว Silver Economy คือการมองผู้สูงอายุเป็นผู้มีศักยภาพ และเป็นกำลังสำคัญของสังคม การปรับตัวเพื่อให้บริการตอบโจทย์ผู้สูงอายุ จะช่วยให้ชีวิตผู้สูงวัยมีคุณภาพมากขึ้นทำให้โลกของเราในปี สองพันยี่สิบหก เป็นสังคมที่ผู้สูงอายุสามารถอยู่ได้อย่างอิสระ สุขภาพดี และมีความสุข ในปี สองพันยี่สิบหก สังคมสูงวัยจะกลายเป็นตลาดสำคัญของเศรษฐกิจโลก ผู้สูงอายุจำนวนมากขึ้น แต่ทุกคนยังต้องการชีวิตที่มีคุณภาพและอิสระ การสร้างสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุจะเติบโตสูง เช่น เทคโนโลยีสุขภาพ Health Tech ที่ช่วยตรวจวัดและดูแลสุขภาพจากบ้านได้ ระบบติดตามกิจกรรมและความปลอดภัย หรืออุปกรณ์ช่วยเคลื่อนไหว ที่ทำให้ผู้สูงอายุยังสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตัวเอง ธุรกิจและรัฐบาลเริ่มให้ความสำคัญกับ Silver Economy เพราะการลงทุนในผู้สูงอายุไม่ได้เป็นเพียงเรื่องสังคม แต่ยังเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่เติบโตสูง ตลาดนี้รวมถึงอาหารสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness Tourism ที่เหมาะกับผู้สูงอายุ รวมถึงบริการด้านการเงิน การลงทุน และอสังหาริมทรัพย์ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์สูงวัย การออกแบบสินค้าหรือบริการสำหรับผู้สูงอายุไม่ได้หมายถึงความง่าย แต่หมายถึงการสร้างประสบการณ์ที่สะดวก ปลอดภัย และคุ้มค่า การเข้าใจความต้องการเฉพาะของกลุ่มนี้ทำให้ธุรกิจสามารถสร้างความพึงพอใจสูงสุด พร้อมทั้งสร้างความผูกพันระยะยาว สรุปแล้ว Silver Economy คือโอกาสสำหรับทั้งผู้ประกอบการและผู้สูงอายุ การปรับตัวของสังคมและธุรกิจในปี สองพันยี่สิบหก จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระ สุขภาพดี และมีคุณภาพชีวิตสูง ขณะเดียวกันก็เป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ข้อ หก Soft Power และคอนเทนต์เฉพาะกลุ่ม หรือ Niche Content และ Cultural Influence ในปี สองพันยี่สิบหก Soft Power หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรม จะยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก การสร้างคอนเทนต์เฉพาะกลุ่มหรือ Niche Content จะเติบโตอย่างชัดเจน เพราะผู้คนเริ่มมองหาสิ่งที่ตรงกับความสนใจ และไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ไม่ใช่เพียงคอนเทนต์ทั่วไป
การสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์เฉพาะกลุ่ม ช่วยให้เกิดความผูกพันและความเชื่อมั่นทำให้ผู้ชมอยากติดตามและสนับสนุนแบรนด์ และธุรกิจต่างๆ เริ่มมองเห็นโอกาสจาก Soft Power เช่น การสร้างภาพยนตร์ ซีรีส์ เพลง หรือเกม ที่สะท้อนวัฒนธรรมเฉพาะตัว ที่สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ และกลายเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลัง เช่น K-pop จากเกาหลีใต้ หรืออนิเมะจากญี่ปุ่น ที่สร้างรายได้มหาศาล และสร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรม นอกจากนี้การสร้างคอนเทนต์เฉพาะกลุ่มยังช่วยให้ผู้สร้างคอนเทนต์และผู้ประกอบการเข้าถึงผู้ชมอย่างตรงจุดทำให้การตลาดมีประสิทธิภาพสูงขึ้น และลดการเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น การเข้าใจความสนใจเฉพาะกลุ่ม และการสร้างประสบการณ์ที่ไม่ซ้ำใคร คือกุญแจสำคัญในการแข่งขัน สรุปแล้ว Soft Power และคอนเทนต์เฉพาะกลุ่มไม่ได้เป็นแค่เทรนด์ แต่เป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างอิทธิพล และผลักดันเศรษฐกิจ ผู้ที่เข้าใจและปรับตัวให้สร้างคอนเทนต์เฉพาะทาง จะสามารถสร้างความสัมพันธ์กับผู้ชมอย่างลึกซึ้ง และขยายผลกระทบไปยังตลาด ในปี สองพันยี่สิบหก การสร้างอิทธิพลผ่าน Soft Power และคอนเทนต์เฉพาะกลุ่ม จะยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ผู้คนให้ความสนใจคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ความสนใจส่วนตัว หรือไลฟ์สไตล์เฉพาะตัวมากขึ้น เช่น เกม ภาพยนตร์ ซีรีส์ เพลง หรือกิจกรรมออนไลน์ ที่กลุ่มแฟนคลับเฉพาะกลุ่มมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิด คอนเทนต์เฉพาะกลุ่มทำให้ผู้สร้างสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง และสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ผู้ชมรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วม และพร้อมสนับสนุนทั้งทางการเงินและการโปรโมทปากต่อปาก ในขณะเดียวกัน Soft Power จะช่วยให้ประเทศหรือองค์กร สามารถสร้างอิทธิพลเชิงวัฒนธรรมได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอำนาจทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว ตัวอย่างเช่น วัฒนธรรม K-pop ของเกาหลีใต้ ที่สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก การ์ตูน เกม หรือซีรีส์จากญี่ปุ่นและฝั่งตะวันตก ที่ได้รับความนิยมข้ามชาติ การสร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ผู้ชมเฉพาะกลุ่ม จะช่วยให้ผู้ผลิตสามารถเติบโตในตลาดเล็กๆ แต่มีความผูกพันสูง แนวโน้มนี้ทำให้ผู้สร้างคอนเทนต์และนักธุรกิจต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายลึกซึ้ง ใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีในการออกแบบประสบการณ์ที่เข้าถึงใจผู้ชม รวมถึงสร้างแบรนด์และอิทธิพลที่ยั่งยืน การมุ่งเน้นไปที่ Soft Power และคอนเทนต์เฉพาะกลุ่ม ไม่ใช่แค่เรื่องวัฒนธรรม แต่เป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบหก สุดท้าย การเข้าใจและใช้ Soft Power ร่วมกับคอนเทนต์เฉพาะกลุ่ม จะช่วยให้ผู้สร้างและผู้บริโภคสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างลึกซึ้ง เกิดชุมชนผู้สนับสนุนที่แข็งแรง และสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรม และเศรษฐกิจที่ยั่งยืน